โอ้ยมีคนไลน์มาถามแชทมาถามเยอะมากๆเลยค่ะว่าอาจารย์แพตตี้ทำยังไงจากช่างเสริมสวยพลิกชีวิตจากติดลบสู่ติดล้าน มีคำตอบในคอร์ส เก้าสิบแปด บาทค่ะ อาจารย์แพตตี้เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของคอร์ส เก้าสิบแปด บาทนะคะ สอนอะไรกันบ้างทำไมถึงทำให้ผู้หญิงติดลบสู่ล้านได้ วันแรกนะคะจะสอนสร้างเพจค่ะ โอ้ยหลายคนอาจจะบอกว่าอาจารย์แพตตี้เพจหนูสร้างเป็นแล้ว แต่ที่นี่นะคะจะมีวิธีการสอนแบบสร้างเพจยังไงใช้ หก เสาหลักนะคะ ปักยังไงให้เพจปังมีคนกดไลค์เป็นแสนแสนไลค์เลยนะคะ แล้วก็ทำให้คนเราเนี่ยมาซื้อสินค้าเราค่ะ อยากเรียนต้องลง เก้าสิบแปด บาทนะ ยังไม่พอนะคะ เมื่อเรารู้จักวิธีการเปิดหน้าร้านออนไลน์โดยการสร้างเพจแล้วนะคะ วันที่สองค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์นะคะ การจะขายของบนโลกออนไลน์ได้เนี่ยเราต้องทำโฆษณาบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Facebook ค่ะ และอาจารย์แพตตี้มีความลับมาบอกว่าใน Facebook มีลูกค้าของพวกเราอยู่ ห้าสิบสอง ล้านคน ปังไหมล่ะคะ เราอยากได้ ห้าสิบสอง ล้านคนมาเป็นลูกค้าเราไหม ถ้าอยากได้มาเรียนยิง ad กัน เก้าสิบแปด บาทนะคะ จะสอนแบบจับมือทำเลย แล้วก็บอกอุ๊ยอาจารย์หนูเพิ่งเรียนรู้เรื่องออนไลน์หนูทำได้ไหม ทำได้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเราจะสอนเป็น step by step และเราสอนมามากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะคะ แล้วเราก็มีผลลัพธ์จากการสอนมีนักเรียนหลายๆ คนเปิดออเดอร์เป็นร้อยๆออเดอร์เลย ถ้าอยากมีร้อยออเดอร์ปังๆ ลงคลาส เก้าสิบแปด บาทนะคะ และไฮไลท์ที่สุดค่ะ ในวันที่สามค่ะ อยากรู้ไหมว่าทำยังไงถึงมีกำไรหลักล้านต่อเดือน เหมือนอาจารย์แพตตี้ต้องเรียนวันที่สามค่ะ เพราะว่าจะมีอาจารย์ของอาจารย์ อาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านจะมาไขความลับค่ะว่าสร้างยังไงนะ ขยายสาขายังไงนะ ขายของยังไงนะ ใช้เครื่องมืออะไรถึงมีกำไรเดือนละล้านนะคะ มาเจอกันในคลาสออนไลน์ เก้าสิบแปด บาท แต่รีบหน่อยนะคะ ถ้าช้านะ เพื่อนๆจะรวยก่อนนะคะ ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ